สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะฮะสำหรับคนที่ เลเวล สี่สิบ แล้วนะฮะก็จะมี quest พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น quest สำหรับคนที่เลเวล สี่สิบ นะฮะก็ จะมีทั้งหมด สี่ ด่านนะฮะ สี่ step นะครับ ก็เป็น quest แบบง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเรื่องข่าวอื่นเดี๋ยวผมมาพูดกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ขอให้กับคนที่เลเวล สี่สิบ แล้วก็ทำ quest ก่อนนะครับ ก็ด่านแรกนะครับ อันนี้จะจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้หมดเมื่อไหร่นะ แต่ว่าด่านมันไม่ไม่ยากนะครับ ไม่ยากก็ทำกันได้ง่าย ๆนะครับทำกันได้ง่าย ๆเลยนะครับอ่า step แรกนะครับก็คือ power up Pokemon นะครับ สิบ ครั้งนะครับ power up Pokemon สิบ ครั้ง ก็จะได้ Stardust หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็จับโปเกมอน สิบห้า ตัวนะฮะ ก็จะได้อ่า อะไรอะ Star Piece นะครับ สาม อันนะครับ อันนี้ก็เอาไปไว้เพิ่ม Dust นะครับ แล้วก็โยนบอลเข้า Night ห้า ครั้งนะฮะ จะได้ เอ็กซ์ พี หนึ่งพัน นะฮะ แล้วก็ reward ใหญ่จะได้ Stardust หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ ลาเฟตนะครับ เจ้านกอินทรีน้อยเนี่ยนะฮะ บางคนเรียกนกหัวงอก <laughs> นะฮะ แล้วก็ เอ็กซ์ พี อีก หนึ่งพัน นะครับผม จริงๆ อันนี้ถ้าใคร พี วี พี ก็จะได้บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ อ่า สำหรับ step ที่สองนะฮะ step ที่สองก็จะจับโปเกมอนนะฮะ สิบห้า ตัว นะฮะ สิบห้า ตัวที่แตกต่างกันด้วยนะ ก็ ก็คือจับโปเกมอน สิบห้า ตัวนะครับ ที่ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ่า ก็จะได้ เอ็กซ์ พี หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ลบโปเกมอน สิบ ตัวนะฮะ จะได้หินนะฮะ หินกลายร่างนะฮะ หิน หินกลายร่างหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ใช้ สับปะรดนะฮะ ใช้สับปะรดในการจับโปเกมอนนะฮะ สิบห้า สิบห้า ชิ้นนะครับ สับปะรดนะ สิบห้า ชิ้นก็จะได้ เอ็กซ์ พี หนึ่งพัน นะฮะ รางวัลใหญ่ก็จะเป็น Stardust หนึ่งพัน แล้วก็ บัตรรีโมท เอ้ย บัตร บัตรตีบอส สามใบ นี่ บัตรตีบอสนะฮะ สีเขียวเนี่ย สามใบเลย นะฮะ เป็นรางวัลสำหรับคนที่เลเวล สี่สิบ นะฮะ แล้วก็มี เอ็กซ์ พี หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ด่านที่สามนะครับ ด่านที่สามนะครับ จะโยนบอลโค้งนะครับ เข้าเกรดนะฮะ สามครั้งนะฮะ โยนบอลโค้งเข้าเกรดสามครั้ง นะฮะ จะได้ Stardust หนึ่งพัน แล้วก็ ชนะ อ่าชนะการตีบอสสามครั้งจะได้หินนะฮะหินชินโอ นะฮะอันนั้นหินยูโนวานะฮะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ จะได้หินหนึ่งหนึ่งหนึ่งอัน อันนี้ได้เยอะแล้วนะไอหินเนี่ยนะครับคือถ้าใครเล่น พี วี พี บ่อยๆเนี่ย นะฮะหินพวกนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ ผมอยากให้คนเล่น พี วี พี กันเยอะๆนะฮะใครสนใจเรื่อง พี วี พี ก็อย่าลืมนะฮะ ไปที่ห้อง Go Battle Thailand แถวนั้นมีเซียนเพียบเลยนะฮะเก่งกว่าผมเยอะเลยนะฮะคนแถวนั้น นะครับผมก็อันนี้เป็นหินอ่าชินโอนะ แล้วก็ให้อาหาร buddy นะครับสิบครั้งจะได้ เอ็ก พี หนึ่งพัน นะฮะรางวัลใหญ่จะเป็น Stardust หนึ่งพัน แล้วก็เครื่องฟักไข่โอ้โหแบบเร็วด้วยนะ อ่าเครื่องฟักไข่แบบเร็วสามอันแล้วก็ เอ็ก พี หนึ่งพัน นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ claim reward จะได้ Stardust ห้าพัน นะฮะได้จับไดโน่แล้วก็ได้ เอ็ก พี หนึ่งพัน แล้วก็ ไอ อะไรอะได้ Stardust ห้าพัน นะฮะได้จับ อ่าตัวอะไรในอาร์เชนนะครับแล้วก็หมวกหมวกแหมอีนกนกหินนะฮะตัวนี้นกหิน อันนี้หมวกหมวกไอกีฬาดอสนะฮะสำหรับคนที่เวลสี่สิบเท่านั้นนะครับสำหรับ quest นี้ นะครับสำหรับคนเวลสี่สิบเท่านั้นนะ อ่าใครยังเวลไม่ถึงก็ เอ่อจะไม่มี quest นี้โผล่ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บ reduct dot com นะครับทีนี้ นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สำหรับคนที่เวล นะครับ เดี๋ยวไปดูที่วิดีโอกันดีกว่านะครับสำหรับคนที่เวลสี่สิบแล้ว นะครับสำหรับคนที่เวลสี่สิบแล้วนะครับ นอกจากจะทำ quest เหล่านี้แล้วนะครับ ก็ยังจะมี quest สำหรับการอัพเลเวลด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมจะพูด คร่าวๆนะครับเฉพาะ คน เลเวลสี่สิบเอ็ดก่อนละกันนะครับมันดูง่ายหน่อยบางคน เอ๊ะหา quest ไม่เจอนะครับ quest มันโผล่ขึ้นมาแล้วมันไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ผมขอจับนกก่อนนะฮะนี่ นะฮะจับนกจับหนูสักแป๊บหนึ่งนะฮะก็คือคนที่เลเวลสี่สิบแล้วนะฮะวันนี้จะสามารถอัพไปที่เลเวลสี่สิบเอ็ดได้นะครับคือนอกจากจะใช้ เอ็ก พี แล้วยังต้องทำ quest ด้วยนะจ๊ะขอบอก ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับก่อนนี่ นะฮะหางไฟหางไฟ นะครับ ตึดๆนะครับก็อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วใครเลเวลสี่สิบแล้วบ้างนะครับเลเวลสี่สิบแล้วบ้างเนี่ยเห็นไหมมี quest ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะฮะก็กดไปที่อวตารของเรานะครับนี่ แล้วก็ไปที่หน้ามีเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะตรงแถบเลเวลเห็นไหมครับเลเวลสี่สิบนะครับ ต้องการอ่า เอ็กซ์ พี นะครับ ทั้งหมด หก ล้านนะครับ หก ล้านนะนะเออเนี่ยต้องการ เอ็กซ์ พี ทั้งหมด หก ล้านนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามี quest อะไรบ้างก็เนี่ยครับ คลิกไปดูนี่นะฮะแตะแตะไปที่ตรงหนึ่งทับสี่เนี่ย คือมันมี quest ให้ทำเห็นไหมครับ เลเวล สี่สิบเอ็ด requirement นะครับ requirement คือคุณต้องมี เอ็กซ์ พี ก่อนนะฮะมี เอ็กซ์ พี ก่อนนะครับ อ่าพอ เอ็กซ์ พี เต็มแล้วก็มาดูข้างล่างครับ Power up Legendary Pokemon ยี่สิบ time นะฮะ ยี่สิบ ครั้ง ก็คือ Power up นะฮะ Power up คือเพิ่มพลังนะครับโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนในตำนานนะฮะ ยี่สิบ ครั้งนะฮะ จะได้ เอ็กซ์ พี ห้า ห้าร้อย นะฮะ เราก็จะผ่าน quest นี้ไปนะฮะ ตีบอส สามสิบ ครั้งนะโอ้โห อันนี้ผมไว้เป็นเดือนนะฮะ เพราะวันหนึ่งผมตีบอสครั้งหนึ่งบางวันไม่ได้ตีด้วยนะครับ แล้วก็ที่ยากหน่อย จะยากไหมคือถ้าใครอยู่บ้านนอกก็อาจจะยากหน่อยนะฮะ แต่ถ้าใครอยู่ในเมืองไม่น่าจะยากก็คือจับโปเกมอน สองร้อย ตัวนะครับ ในหนึ่งวันนะฮะ คือถ้าวันนี้จับไม่ครบ สองร้อย พรุ่งนี้เริ่มใหม่นะครับ อ่า จับให้ได้ในหนึ่งวันนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้ละอะไรนะครับ พอดีมัน complete ไปแล้วนะฮะ น่าจะจับโปเกมอนอะไรสักอย่างนะฮะ ผมจำจำไม่ได้จริงๆนะครับ อ่า ก็ต้องทำ quest เหล่านี้นะครับ ให้ให้ให้เสร็จนะครับ ถึงจะอัพไปเลเวล สี่สิบเอ็ด ได้นะฮะ ผมแนะนำว่าไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับ คือไม่อยากให้รีบอย่างอ๋อชนะบอส สามสิบ ตัวเนี่ย โอ้โหไปแต่ถ้าใครใครใครรีบก็ไปก่อนได้นะ <laughs> ผมไม่รีบนะครับ คือจะมาเอาเงินเสียกับการตีบอสทีเดียว สามสิบ ตัวเนี่ยอื้อหือนะฮะ มันก็เอาเรื่องอยู่นะ มันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ค่อยๆตีไปครับ เดือนนึงค่อยอัพก็ได้ คืออัพไปก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่มันจะมีประโยชน์สำหรับผมณตอนนี้นะ ณตอนนี้นะครับ อ่า อ๋อ คือเนี่ยฮะ power up โปเกมอนในตำนานนะครับ ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็ตีบอสชนะ สามสิบ ครั้งนะฮะ จับโปเกมอน สองร้อย ตัวในวันเดียว แล้วก็อันที่ task มัน complete ไปนะครับ พอดีมัน complete อัตโนมัตินะครับ ก็คือได้เหรียญทองนะฮะ ห้า อันนะฮะ เหรียญทอง ห้า อันดูจากตรงไหนเนี่ยฮะ จากหน้านี้เลื่อนมาดูข้างล่างครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีเหรียญอยู่เนี่ย อันนี้เหรียญเหล่านี้นะฮะ อันนี้คือเหรียญทองครับ ห้า อัน อันนี้อย่างจ็อกเกอร์ก็คือเหรียญทองก็คือที่ผมได้เพราะว่าผมเดินนะฮะ เดินเกินเท่าไหร่เกิน หนึ่งพัน กิโลก็จะได้เหรียญทอง แต่ถ้าผมอยากได้เหรียญแพลทินัมผมต้องเดิน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ อันนี้ผมมีละละ อันนี้ก็ปลาก็จับโปเกปลาใหญ่นะฮะ หนึ่งพัน ตัวนะฮะ จับปลาใหญ่ สามร้อย ตัวเงี้ยนะฮะ อยากได้แพลทินัมก็ หนึ่งพัน ตัวนะฮะ อ่า บางอันผมก็ได้แพลทินัมไปแล้วนะฮะ บางอันผมได้แพลทินัมไปแล้วนี่นี่นี่นะฮะ อ่าอย่าง สกูคิดนะครับก็คือจับโปเกมอนธาตุ normal นะครับ สองพันห้าร้อย ตัวเนี่ยผ่านได้แพลตินัมไปแหละ นะครับเหรียญพวกนี้สำคัญนะฮะเหรียญพวกนี้สำคัญซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะฮะอย่างเหรียญเหรียญพวกอะไรอะแบ็คเบล เหรียญธาตุโปเกมอนเนี่ยครับมันช่วยให้เราจับโปเกมอนได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับคือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการจับโปเกมอนได้ด้วยนะฮะอย่างเช่นเนี้ยมันบอกว่าบวกสี่ นะครับคือเพิ่มโอกาสในการจับนะฮะ โปเกมอนบวกไปอีกสี่นะฮะแต่ถ้าได้เหรียญทองจะบวกสามถ้าได้เหรียญเงินจะบวกหนึ่งเนี่ยครับบางคนบอกทำไมหลุดบ่อยเนี่ยครับเหรียญพวกนี้มันช่วยด้วยในระดับหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือที่ที่ที่ผ่านมาแล้วนะครับ อ่านะครับส่วนเลเวลอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการทำทำ quest นะครับ อ่าก็ถ้าใครทำผ่านแล้วก็ยินดีด้วยนะฮะยินดีด้วยนะฮะสองร้อยตัวเนี่ยนั้นรีบจับไปในหนึ่งวันถ้าใครไม่ ไม่รีบก็รอ Community Day นะครับหรือวันวันนี้ตอนเย็นก็ได้วันนี้ตอนเย็นก็จะออกเยอะอยู่นะฮะ อ่าจะออกซิลนะฮะก็คือไอ้อะไรนะ ไอ้โปเกมอน แมวน้ำนะฮะตัวนี้ใช้ดีนะ พี วี พี ดีมากเลยนะฮะตอนหกโมงเย็นนะครับอย่าลืมไปจับกันด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะฮะสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะฮะอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ